สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี น้องสายทองทุกท่านนะคะ วันนี้ก็ สายธรรมชาติออกมาแล้วนะคะนี่ หลังจากไม่ได้ออกมาหลายเดือนเลย <laughs> หลายวันเลยบ่ลูก ออกมาทุกวัน
หลายวัน
ไม่ได้ออกมาหลายวัน อือไหนไหนจะมาเล่นอะไรทีนี้ อันนู้นจะมาเล่นอะไรนี่ มาเล่นอะไรเอ่ย
เล่นบวกเล่นบวก
บวกอะไรเนาะบวกใครเนาะนี่ อ่ะบวกใครเอ่ยไหนมาเล่นอะไรเอาคุยกับใครจะมาคุยกับใคร เอามาโชว์ตัวหน่อยวะ <laughs> อ่ะโชว์ตัวหน่อย
สวัสดีค่ะแม่แม่ยังสวัสดีค่ะยังสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ายังสวัสดีค่ะสวยๆด้วยย่อด้วยค่ะ จ้า จ้าสวัสดีค่ะ จ้าเสียงด้วยนั่งลงนั่งลงเล่นบวกนั่งลงดีๆนั่งลงด้วยนั่งลงสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเออโชว์แล้วเออ
โตแล้วโตแล้ว หนูโตแล้วค่ะ
โชว์แล้วเออ ได้แค่นั้นน่ะ
หนูโตแล้วค่ะ
ถอยไปถอยไปน้ำน้ำกินยาเออนะ
น้ำน้ำน้ำ น้ำน้ำอ่ะเดินโชว์หน่อย สายธรรมชาติก็จะมากินกอไผ่นะคะกอไผ่นู่นนะคะคุณแม่แหลน
เดินโชว์หุ่นเดินโชว์หุ่นหน่อยเออ
อันนี้หนูหลุนทรายทองนะคะ อุ้ยเดินอะไรแมลงบินปุ๊บเต็มเลย <laughs> เออเออเออ เดี๋ยวก็ได้บอลมาเล่นแล้วที่ส่งบอลยังถึงปลายทาง เดี๋ยวก็ได้เล่นบอล อะจมุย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 
ป้าป้าอย่ามาเล่นนะเด้อมาเด้อถังขยะเด้อ
เด้อเด้อเพราะว่าเด้อเด้อ เด้อเด้อเด้อ
เล่นไม่ห่วงแม่เลยเด้อแม่จะหนีจาก
อะเด้อเด้อ ทำอะไรเอ่ยไม่ว่า ออกมาอย่างนี้ไม่หิวนะนี่อาหารนี่ <laughs> แต่พออยู่บ้านโอ้หิวเออคุยอะไร โอ้อยากเล่นถัง อยากเล่นถัง เออเออเอาคุยคุยให้แม่แม่ฟังหน่อยแล้ว แม่คิดถึงแม่คิดถึง อาคิดถึงไหมเอ่ยไหนสวัสดีค่ะ มาโชว์ตัวแล้วบ่นี่ สวัสดีค่ะ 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 สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ <laughs> อากาศวันเสาร์นะคุณแม่จ๋าวันนี้เป็นวันเสาร์วันหยุดของแม่หลายท่านเนาะ ออกมาพักผ่อนนะแม่จ๋าออกมาพักผ่อนรีแลกซ์อีกแล้ว เอามารีแลกซ์อีกแล้ว
มาเด้อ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 
อยากเล่นทางอยากได้ จะมาทำอะไร ทำเหมือนเด็กเหมือนเดิมนะคะ
เด้อมากินไข่กับแม่แหลนเด้อนี่แม่แหลนกินไข่อยู่นี่ หมูบ่หมูจะกินมา
มุมมัมมุมมัมหมูมุมมัมหมู ไม่รู้เดินเหมือนเดิมนะรู้แต่วิ่งนะคะแม่แม่ แม่แม่คิดถึงหนูไหมนอ
ทักทายแม่แม่ยังยกมือยังยกมือทักทายแม่ก่อนยกมือด้วยบนสูงยกมือดีๆทักทายแม่แม่ก่อนจ้าทักทายทักทายนู่นแม่แม่อยู่นู่น ทักทายเอานั่งลงนั่งลงก่อนนั่งลงในหญ้าก่อนนั่งลงก่อน นั่งลงดีๆนั่งลงเออเออ นั่งลงดีๆนั่งลงสวยๆเออเนี่ย เอานั่งลงดีๆนั่งลงดีๆโอ้ติดพุงบ่
อย่ามานั่งในร่มไม่หล่อน ไม่นั่งหรอกไม่นั่งทำไม
นั่งคุยกันหน่อยเร็วถอยหน่อย
คนจะเล่นเนาะ มานี่นะมานี่นะ มานี่หันหน้ามาหาแม่นี่นะ แม่มีอะไรโอ้มีขนมด้วยแม่มีขนมแม่นี่เร็วๆแม่มีขนมเลยโอ้จะไปหาพ่อพ่อชวนพ่อมาด้วยเนาะ
ถอยไป
เอาคนชวนพ่อมาด้วยนะพ่อละชวนมาไม่อยากมากับหนูเลยพ่อโอ้ให้แต่หนูออกกล้องคนเดียวหนู
ถอยมาถอยมา
หนูเขินนะ อ่ะหนูเขินนะ อันนี้หันหน้ามานี่นี่แม่พากันหันหน้ามานี่ไหม อ๋อลืมใส่แว่นตาให้พ่อได้หล่อๆเลยนะ <laughs> ลืมใส่ ลืมใส่แว่นตา ไหนไหนอูไหน ไหนตามกันเป็นเงาเลยแม่เอออย่างนั้นแหละ อยู่นั่นแหละ ดูแมลงบินตึ๊บเลย อันนี้ก็บรรยากาศวันเสาร์คุณแม่จ๋านะคะออกพาน้องมาเดินเที่ยวออกกำลังกายนะคะ เรียกช่วงเช้าๆมากินใบไผ่นะคะแม่แหลมนิ่งเลย
อ๋อ
แต่ว่าทรายทองนี่
หิว
ไม่ไม่หิว <laughs> ไม่มีความหิวถ้าอยู่ข้างนอกไม่หิวนะคะไม่กิน ไม่หิวอะไรเลยนะคะ จะเล่นอย่างเดียว มันจะเล่นอย่างเดียว ไปหาเห็ดบ่ วันนี้เขาหาเห็ดกันได้ไปหาเห็ดบ่ไหนหาเห็ดไหนวะ พาหนูมาหาเห็ดด้วยนะคะ หาเห็ดมีบ่เห็ดเนาะนี่ อ่ะมีเห็ดบ่เนาะ เออ มีเห็ดบ่เนาะเนาะ มีเห็ดบ่เนาะ <laughs> ดูตาแม่แม่ดูนะคะเด็กติดพ่อนะแม่ <laughs> เด็กติดพ่อนะเดินไปไหนก็เดินด้วยนะ เด็กติดพ่อ
ขั้นขาเป็นยังขั้น
คันแล้วแหละว่าแมลงเยอะ แมลงเยอะบ่ละ
ถอยมาถอยอย่าออกไปเด้อ
ไม่ต้องออกไปแล้ว อยู่นี่แหละยืนตรงนี้แหละยืนในร่มมันร้อน
มาถูตรงไหมเลย
ถูถูอ่ะถูหน่อยเออ มาคุยเออคุยคุยหน่อย เสียงยังแจ๋วเหมือนเดิมไหมนอ อ่ะเสียงยังแจ๋วเหมือนเดิมไหมนอ
ถอยออกไปอย่างนี้ ถอยมา ออกไปหานั่นเขาดิ
อาเสียงยังแจ๋วเหมือนเดิมไหมเนาะ จะพาไปหาเห็ดเด้อวันนี้เด้อมีเห็ดไหมเนาะ บ้านหนูมีเห็ดไหมเนาะ เสียงอะไร
มาลุ้นมา
อ่ะพ่อเรียก อ่ะพ่อเรียกไอ้แม่อยู่ไหนวะ
หาแม่แลนไปไปกินยานะแม่แลนไป
โอ้แม่แม่แหลนหายแล้วนะแม่แหลนหาย <laughs> แม่แหลนหายแล้วเลยไปหาแม่
มามามา
แม่แหลนหายเด้อ
กินนั่นนั่นดิ
อ่ะแม่แหลนหายเด้อปะหาแม่แหลนปะ
มานี่มา
ปะเพราะว่าปะปะ แม่แหลนหายเด้อแม่แหลนอยู่ไหนเนาะ
ถอยมา หมุนมา
เอออยู่นี่แหละเล่นในร่ม
หมุนตัวมา เอาอยู่ไหน
อ่ะแม่แหลนอยู่ไหนเนาะแม่แหลนจ้าโอ้เรียกหาแม่แหลนเหมืองเออ
นี่ครับตรงนี้
ไหนโชว์ขนายจิ๋วให้แม่แม่ดูหน่อยวะ แม่จ้าดูขนายจิ๋ว
อ่า
อ่ะฮัลโหลฮัลโหลแม่หน่อยฮัลโหลแม่ต่างชาติฮัลโหลฮัลโหล อ่ะช้าง เอ้ยช้างสายธรรมชาติก็ต้องฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลแม่จ๋าฮัลโหล <laughs> ดูดูได้ด้วยกระจับมัน เออเอาเล่นเล่นเออเล่นเล่นนะคะ เออมวน มวนเรือเกินมวนเรือเกิน
ป้าไปดึงยังน้ำไปจับหน่อย
มวนเรือเกินลวดลวดลวด
ป้า
ลวดจะปักมือลูก
ทำไมเก่งแท้
เขาเรียกว่ามนุษย์เหล็ก <laughs> ไม่กลัว ไม่กลัวไม่กลัว
เว้ย
ไม่กลัวไม่กลัวเลย ไม่กลัวเลย แยกชีออกไหม ได้ไปลงน้ำ <laughs> ลงน้ำลอย มัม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  มัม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 
ยาย ตกใจรถเกี่ยวเลย
เป็นยังบอก
เกี่ยวมาลงอยู่วัด
เหมือนเดิมเลย
หาเกะเกะละสองสามคน
ไม่เป็นไร
ขนาดรถเกี่ยวอยู่นู่นอยู่วัดเลย
หูดีแห้ง
อืม
ไม่เป็นไรเขาทนทานค่ะเป็นระบบ
อืม
ระแวง แต่ท้องไม่เห็นกลัวเลย <laughs> แต่ท้องอีหลาไม่เคยหยาดอีหยังไง ไหนไหนไหนจ้าเอ เออจ้าเอแม่แม่น้อยเล่นคนเดียวแม่จ๋าไม่มีเพื่อนเล่นเลยนะคะ เล่นคนเดียวก็ม่วนคนเดียวได้แม่ นั่นเหรอ เล่นคนเดียวก็ม่วนคนเดียวนะ อืม แม่ก็แวะมาหาน้องได้นะคะแม่จ๋านะคะในไลฟ์สดผลไม้นะคะ ช่วงประมาณหกโมงเย็นนะคะ
หางปลาบ่น
ถึงสี่ทุ่มค่ะนะคะคุณแม่
ถึงตีหนึ่ง
นะคะ <laughs> ไปเรื่อยๆนะไม่แม่ YouTube แม่ YouTube เกินไม่ได้ <laughs> เนาะแม่แม่
เอาทำลายป่าแล้วให้มันราบคาบไปเลย เออ
รถ รถไถนะคะรถไถ
ล้างปลาล้างปลารถถังรถถัง
หมูป่า หมูป่าเออมวนนะคะแม่ม้วนม้วน ม้วนอีหลีม้วนอีโหลเลย ตุ๊บตับตุ๊บตับเลย
อืม แป้นอะไร
ช่วงนี้ก็ว่างแล้วคุณแม่จ๋าเพราะว่าทำนาเสร็จแล้วนะคะ <laughs> ทำนาเสร็จก็จะว่างแล้วมาหาพ่อนะขอบคุณแม่แล้วสินะ อ่านะคะคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ละค่ะนะคะ
สวัสดีค่ะแม่แม่ยัง
ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์กดไลค์นะคะกด subscribe นะคะ
สวัสดีค่ะแม่แม่ก่อนเนี่ยสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะสวยๆย่อด้วย
เป็นกำลังใจให้น้องทรายทองด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะยกมือด้วยยกมือก่อนยกมือ ยกมือสวยๆสวัสดีค่ะเออ
สวัสดีค่ะ
เอาเอา เอายกดีๆยกดีๆสวัสดีค่ะ
ค่ะพ่อด้วยพ่อด้วยนั่นแหละพ่อด้วย
ค่ะ
ครับจ้าบ๊ายบายไปแล้วค่ะแล้วเจอคลิปใหม่
ขอบคุณค่ะ ยกมือ bye bye ด้วยยกมือ
นะคะ
bye bye ก่อนพ่อสูงพ่อสูง
ในวันพรุ่งนี้ค่ะ